กราบสบายดีพี่น้อง นี่ก็มาพบกับผมเนาะครับเนาะ คนสู้ชีวิต พระมหานครและพี่ น้อง สุขเด้อ กลับจากโคกจากป่าแล้วพี่น้องเอ้ย สู่ พระมหานครแล้ว นครพังโคนนะครับชมดอกไม้พี่น้อง ให้น้ำต้นไม้แต่เช้าเลย ดอกไม้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ย เนี่ยชมไปน้ำกันเนาะครับเนาะ โป๊ยเซียนสวยๆนะครับ บอนสี <laughs> หลายชนิดครับดอกไม้ครับผม ชมดอกไม้ไปด้วยกันนะครับ รดต้นไม้ยามเช้าเช้า เป็น ม่านอะไรนี่ สวยงามหมดพี่น้อง ชมดอกไม้นะครับวันนี้ชมสวนนะครับเด้อ พาชมพี่พาน้องชมสวนนะครับผมเด้อออกจากป่าเฮ็ดแล้ว <laughs> เหลืออีกประมาณจัก สิ้นเดือนพี่น้องก็คงจะได้ไปเกี่ยวข้าวคือเก่าแล้วครับผม อย่าลืมกันเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อไปนอนหน้าได้ ผู้ติดตาม อ่า สิบ subscribe ครับผม เพิ่มขึ้นสิบ subscribe ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เขาเบิดพี่น้องมันไม่ได้กินน้ำโดนแล้ว มากินบัดนี้ อ้วมาแล้ว อ้วมาแล้ว พี่น้อง อ้วมาแล้วนะจ๊ะ นี่ กินลงไป ครับผมชมตะบองเพชร ได้หลายสายพันธุ์พี่น้อง โอ้ตัวนี้สวย พี่น้องเอาลืม ต้องไปน้องกันนะครับเนาะ นี่ นี่ ให้น้ำพัสหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยปานวาดเอาตัวนี้ ปานวาดเอาพี่น้อง ไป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  สวย สวยนะครับ สวยบ่พี่น้อง ฝากรับชมผมด้วยนะครับ เป็นดาวเรืองสวยๆยามเช้า นะครับผมต้นตะบองเพชร เฟิร์นป่า ครับผม ชมบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยบ่มีอะไรทำแหละ เข้ารดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นดาวกระจาย <laughs> โอ้ไก่บักโจนคือห้องแต่เช้าแล้ว โอ้ลีลาวดี ครับผมลีลาวดีเอ้ยอันนี้จะเป็น อันนี้เข็มครับผม น่นไก่บักโจน ไก่บักโจน นะครับผมนี่ก็จะเป็น โซนตะบองเพชรนะครับ ข่อยดาน ชวนชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะฝากรับชมเลยเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าป้ากันเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ